ฮัลโหล ใครรอยอดอนุมัติอยู่ของออมสินนะคะ ขอให้ได้ผลเร็วๆนะคะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างยอดอนุมัติของลูกค้าพี่แต้วเองนะคะ เพิ่งจดจำนองไปค่ะ ยื่นกู้อยู่ที่2ล้าน3มีอยู่ 3 บัญชีนะคะ เห็นไหม บัญชีที่ 1 ก็คือเคหะ บัญชีที่ 2 คือไทรทองบวกค่าประกัน บัญชีที่ 3 คือเคหะท็อปอัพนะคะ ซึ่งเขาจะแจกแจงมาเลยค่ะว่า แต่ละบัญชีเนี่ยเท่าไหร่ ผ่อนเท่าไหร่ และแต่ละเดือนแต่ละงวดจะต้องจ่ายเท่าไหร่ อนุมัติทั้งหมดแล้วนะคะ อยู่ที่ 2,358,000 บาทค่ะ เคสนี้เป็นเคสกู้ร่วมนะคะ ก็จะยึดอายุของคนที่อายุน้อยที่สุดเป็นหลักนะคะ อายุอยู่ที่ 36 ปี ดังนั้นเนี่ยระยะเวลาการกู้ของเขาอ่ะเอา 70 ลบ 36 ก็จะเหลือ 34 ปีนะคะ เดือนที่ 1 ถึง 6 เนี่ยเขาจะผ่อนอยู่ที่ 8,100 บาท เดือนที่ 7 ถึง 12 ผ่อนอยู่ที่ 10,100 บาท ปีที่ 2 ถึง 3 นะคะ จะผ่อนอยู่ที่ 11,800 บาท ทีนี้เนี่ยปีที่ 4 เป็นต้นไปนะคะ จะผ่อนอยู่ที่ 14,000 บาท ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำเตรียมเอกสารให้พร้อมเพื่อที่จะรีไฟแนนซ์ค่ะ แล้วก็กรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีที่ทำประกันค่าประกันอยู่ที่ 53,000 บาทนะคะ